ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 18 ตุลาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้กำลังร่วมกันศึกษาในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ปริเฉทที่ 1 ศีลนิเทศ ธรรมะเป็นเหตุให้ปริสุทธิศีล 4สำเร็จ ในหัวข้อแรกคือศรัทธาเป็นเหตุให้ปาติโมกขสังวรศีลสำเร็จ ซึ่งปาติโมกขสังวรศีลนี้สำเร็จได้ด้วยศรัทธา สมดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า พวกเธอจงเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก มีความเคารพศีล ตามรักษาศีลในการทุกเมื่อ เหมือนนกต้อยติวิตตามรักษาฟองไข่ เหมือนจามรีรักษาขนหาง เหมือนมารดารักษาบุตรที่รัก เหมือนคนตาบอดรักษาหน่วยตาข้างเดียว ฉะนั้นเถิด และพระองค์ได้ตรัสไว้อีกว่า เพราะฉะนั้นกุลบุตรผู้มีศรัทธาแม้อื่น เมื่อจะชำระปาติโมกขสังวรศีลให้บริสุทธิ์ พึงยอมสละแม้กระทั่งชีวิตโดยแท้ ไม่พึงทำลายปาติโมกขสังวรศีล อันพระโลกนาถเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว ส่วนในข้อที่สองคือ สติเป็นเหตุให้อินทริยสังวรศีลสำเร็จ ปาติโมกขสังวรศีลนั้น อันพระโยคีบุคคลพึงให้สำเร็จด้วยศรัทธาอันใด อินทริยสังวรศีล อันโยคีบุคคลพึงให้สำเร็จด้วยสติฉันนั้น เพราะอินทรีย์ทั้งหลายที่ตั้งมั่นอยู่ด้วยสติแล้ว เป็นสภาพอันบาปธรรมทั้งหลาย มีอภิชฌาเป็นต้น จะพึงรั่วไหลเข้าไปมิได้ เพราะเหตุนั้นพึงระลึกถึงพระอาทิตตปริยายสูตร ดังนี้ภิกษุทั้งหลายจักขุนทรีย์อันอินทรีย์คือจักษุถูกทิ่มแทงด้วยซี่เหล็กที่เผาอย่างร้อนลุกโชง มีแสงโชติช่วงอยู่ ยังนับว่าประเสริฐ ส่วนการยึดถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูปทั้งหลาย อันจะพึงรู้ด้วยจักษุไม่ประเสริฐเลย ดังนี้แล้ว แม้ในทวารที่เหลืออันประกอบด้วยโสตะ ฆานะชิวหากายะเป็นต้นก็พึงกั้นความยึดถือซึ่งนิมิตเป็นต้นที่บาปธรรมทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นจะพึงรั่วไหลเข้าไปพึงทำอินทรียสังวรศีลให้สำเร็จเป็นอย่างดีด้วยสติอันไม่หลงลืมเถิดเมื่ออินทรียสังวรศีลที่ภิกษุไม่ทำให้สำเร็จแล้วด้วยประการดังกล่าวปาติโมกขสังวรศีลก็เป็นอันสิ้นไปดำรงอยู่ไม่ได้นานด้วย เหมือนข้าวกล้าที่ไม่ได้จัดการล้อมรั้ว ภิกษุผู้ไม่ทำอินทรียสังวรศีลสำเร็จแล้วย่อมจะถูกพวกโจรคือกิเลสปล้นเอาได้เหมือนบ้านที่เปิดประตูทิ้งไว้ย่อมจะถูกพวกโจรขโมยเอาได้ราคะย่อมจะรั่วไหลไปสู่จิตของภิกษุนั้นได้เหมือนฝนรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดี ดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่าจงรักษาอินทรีย์ที่รูปเสียงกลิ่นรสและผัสสะทั้งหลายเพราะว่าทวารเหล่านี้ถูกเปิดทิ้งไว้ไม่รักษาย่อมจะถูกโจรคือกิเลสปล้นเอาเหมือนพวกโจรปล้นบ้านฉะนั้นฝนย่อมรั่วรดที่มุงไม่ดีฉันใดราคะย่อมจะรั่วไหลไปสู่จิตที่ไม่ได้อบรมแล้วฉันนั้นในทำนองตรงกันข้ามหากมีอินทรียสังวรที่ภิกษุกระทำให้สำเร็จแล้ว ปาติโมกขสังวรศีลก็พลอยเป็นอันตั้งอยู่ได้นานดำรงอยู่ได้นานเป็นไปด้วยเปรียบเหมือนข้าวกล้าที่เขาจัดล้อมรั้วดีแล้วภิกษุผู้ทำอินทรียสังวรศีลสำเร็จแล้วย่อมจะไม่ถูกพวกโจรคือกิเลสปล้นเอาได้เปรียบเหมือนบ้านที่ปิดประตูดีแล้วพวกโจรทั้งหลายก็ขโมยไม่ได้ฉะนั้นราคะย่อมจะรั่วไหลไปสู่จิตของภิกษุนั้นไม่ได้เหมือนฝนรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉะนั้นดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่าจงรักษาอินทรีย์ที่รูปเสียงกลิ่นรสและผัสสะทั้งหลายเพราะว่าทวารเหล่านี้ปิดแล้วระวังดีแล้วอันพวกโจรคือกิเลสปล้นไม่ได้เหมือนพวกโจรปล้นบ้านที่ปิดประตูดีแล้วไม่ได้ฉะนั้นฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะย่อมรั่วไหลเข้าไปสู่จิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้นขึ้นชื่อว่าจิตนั้นเป็นธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นอัญโยคีบุคคลพึงบรรเทาราคะที่เกิดขึ้นแล้วด้วยมนสิการถึงอสุภกรรมฐานแล้วพึงทำให้อินทรียสังวรศีลสำเร็จ เหมือนอย่างพระวังคีสาเถระผู้บวชไม่นานเถิดเรื่องพระวังคีสาเถระได้ยินว่าเมื่อพระวังคีสาเถระผู้บวชแล้วไม่นานกำลังเดินบิณฑบาตไปนั้นความกำหนัดเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะได้เห็นสตรีคนหนึ่ง เพราะเหตุนั้นท่านจึงเรียนพระอานนท์เถระว่า กระผมถูกไฟ คือกามราคะเผาเข้าแล้วจิตของกระผมถูกเผาจนเกรียม สาธุท่านผู้โคตมาโคตขอท่านได้กรุณาโปรดบอกอุบายเครื่องดับไฟให้ด้วยพระอานนท์เถระ ได้กล่าวแนะนำว่าจิตของเธอถูกเผาเกรียมเพราะสัญญาวิปลาสเธอจงเว้นสุภนิมิตอันประกอบด้วยความกำหนัดเสียจงอบรมจิตด้วยอสุภกรรมฐานทำให้ตั้งมั่นด้วยดีมีอารมณ์เป็นหนึ่งเธอจงพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายโดยเป็นอื่นโดยเป็นทุกข์และโดยไม่ใช่ตนจงทำความกำหนัดอันยิ่งใหญ่ให้ดับไปเสียจงอย่าได้มีความเร่าร้อนต่อไปเลยพระอานนท์กล่าวแค่นี้ท่านพระวังคีสะเข้าใจได้พิจารณาในอสุภนิมิต ก็ขอยกตัวอย่างในวิธีกำหนดโดยโกฏฐาสะดังนี้คือในการพิจารณาโดยสีสันฐานทิศโอกาสและปริเฉทโดยความเป็นสิ่งปฏิกูล5ประการดังนี้ค่ะก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของผม ผมโดยสีปกติสีดำดุจสีลูกประคำดีควายใหม่ๆโดยสันฐานยาวกลมมีสันฐานเหมือนคันช่างโดยทิศเกิดในทิศเบื้องบนโดยโอกาสในข้างทั้งสองกำหนดด้วยหมวกหู ข้างหน้ากำหนดด้วยกรอบหน้าผากข้างหลังกำหนดด้วยหลุมคอหนังอันชุ่มที่หุ้มกะโหลกศีรษะเป็นโอกาสแห่งผมทั้งหลายคือที่อยู่นะคะโดยปริเฉทผมทั้งหลายเบื้องต่ำกำหนดด้วยพื้นรากของตน ที่ทะแยงเข้าไปในหนังหุ้มศีรษะประมาณเท่าปลายเมล็ดข้าวเปลือกตั้งอยู่เบื้องบนกำหนดด้วยอากาศเบื้องขวางกำหนดด้วยส่วนแห่งกันและกันการกำหนดเช่นนี้ว่าผมสองเส้นไม่มีโดยเป็นเส้นเดียวกันดังนี้เป็นการกำหนดโดยส่วนที่เสมอกันธรรมดาผมทั้งหลายธรรมชาติสร้างมามีให้ปนกับส่วนที่เหลือ31ส่วนอย่างนี้ว่าผมมิใช่ขน ขนมิใช่ผมกำหนดเช่นนี้ว่าส่วนนั้นเป็นส่วนหนึ่งต่างหากดังนี้เป็นการกำหนดส่วนที่ไม่เสมอกันอันนี้เป็นการกำหนดผมโดยลักษณะมีสีเป็นต้นส่วนการกำหนดผมโดยเป็นปฏิกูล5ประการด้วยสามารถแห่งสีเป็นต้นพึงทราบดังต่อไปนี้ธรรมดาผมเหล่านั้นแม้จะว่าโดยสีก็ดีโดยสันฐานก็ดีโดยกลิ่นก็ดีโดยที่อาศัยก็ดีโดยโอกาสก็ดีก็เป็นสิ่งปฏิกูล จริงอยู่พวกมนุษย์เห็นสิ่งอะไรอะไรที่มีสีคล้ายผมในภาชนะยาคูหรือในภาชนะพัดแม้ที่น่าพึงพอใจก็ยังน่าเกลียดว่าสิ่งนี้ปนกับผมจึงนำมันไปทิ้งเสียผมทั้งหลายแม้โดยสีก็ปฏิกูลด้วยประการอย่างนี้ตัวอย่างเหล่านี้เราฟังแล้วเห็นได้ชัดเจนนะคะถ้ามีเส้นอะไรแม้เราเขี่ยแล้วต่อมารู้ว่าไม่ใช่ผมก็ตาม ความรู้สึกในความเป็นปฏิกูลนั้นบางครั้งก็ยังรับต่อไปไม่ได้ค่ะคนทั้งหลายเมื่อรับประทานอาหารกลางคืนแม้ถูกต้องเปลือกรักหรือเปลือกปออันมีสันฐานดังผมเข้าก็จะเกลียดขึ้นมาอย่างนั้นเหมือนกันผมทั้งหลายเป็นสิ่งปฏิกูลโดยสันฐานดังกล่าวมานี้นะคะแค่รู้สึกว่ากินอะไรเป็นเส้นๆเข้าไปก็รู้สึกความเป็นปฏิกูลขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะผมที่เว้นจากการตกแต่งมีการทาน้ำมันและอบดอกไม้เป็นต้นย่อมมีกลิ่นน่าเกลียดอย่างยิ่งเมื่อใส่เข้าในไฟย่อมมีกลิ่นน่าเกลียดกว่านี้ก็ผมทั้งหลายโดยสีและสันฐานแม้จะถึงเป็นของไม่น่าเกลียดแต่โดยกลิ่นเป็นสิ่งน่าเกลียดแท้ท่านก็เปรียบเทียบให้เราได้เห็นชัดยิ่งขึ้นดังนี้ค่ะเหมือนอุจจาระของเด็กเล็กๆโดยมีสีเหมือนขมิ้นแม้โดยสันฐานมีสันฐานเหมือนก้อนขมิ้นและซากสุนัขดำที่ขึ้นพองที่เขาทิ้งไว้ณที่ทิ้งขยะโดยสี มีเหมือนผลตาลสุกโดยสันฐานมีสันฐานเหมือนตะโพนที่เขากลิ้งทิ้งไว้แม้เขี้ยวของมันเล่าก็มีสันฐานเหมือนดอกมะลิตูมเพราะฉะนั้นอุจจาระเด็กและซากสุนัขทั้งสองอย่างโดยสีและสันฐานจะไม่เป็นของปฏิกูลก็ได้แต่โดยกลิ่นเป็นสิ่งปฏิกูลแท้นะคะท่านก็พยายามเทียบให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งเหล่านี้ถ้าพิจารณาโดยสีก็จะไม่ปฏิกูลละแต่เมื่อกลิ่นโชยมาเท่านั้นก็จะมีความเป็นปฏิกูลค่ะอันหนึ่งเปรียบเหมือนผักสำหรับแกงที่เกิดในน้ำคลำที่ไหลออกจากบ้านขังอยู่ในที่ไม่สะอาดย่อมเป็นสิ่งน่าเกลียดไม่น่าบริโภคของมนุษย์ชาวเมืองฉันใดแม้ผมทั้งหลายก็ฉันนั้นจัดเป็นสิ่งน่าเกลียดเพราะเกิดด้วยน้ำที่ซึมออกมาแต่ส่วนต่างๆมีน้ำเหลืองเลือดมูดกรีดน้ำดีและเสมหะเป็นต้นนี้เป็นความน่าเกลียดโดยที่อาศัยของผมเหล่านั้นอันหนึ่งธรรมดาผมเหล่านี้เกิดในกองแห่งส่วน31ส่วนเปรียบดังผักเกิดที่กองคูดผมเหล่านั้นจัดว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอย่างยิ่งเพราะเกิดในที่ไม่สะอาดดุจผักเกิดในป่าช้าและทิ้งขยะมูลฝอยเป็นต้นและเปรียบดังดอกบัวหลวงและดอกบัวสายเป็นต้นที่เกิดในที่ไม่สะอาดมีคูเมืองเป็นต้นนี้แหลเป็นความปฏิกูลโดยโอกาสแห่งผมเหล่านั้นพระโยคาวจรพึงกำหนดความเป็นของปฏิกูลโดยส่วนห้าคือโดยสีสันฐานกลิ่นที่อาศัยและโอกาสแห่งส่วนทั้งปวงดุจกำหนดเป็นของปฏิกูลแห่งผมทั้งหลายฉะนั้นเถิด ก็ยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งตัวอย่างนะคะโดยนัยยะของการกำหนดโดยความเป็นอสุภะซึ่งท่านพระวังคีสะนั้นเมื่อได้ฟังมีความเข้าใจและปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่แล้วค่ะเมื่อได้พิจารณาซ้ำเข้าไปใหม่ก็สามารถออกจากอกุศลเหล่านั้นพระวังคีสะเถระบรรเทาความกำหนัดได้แล้วก็เที่ยวบิณฑบาตต่อไปค่ะอีกประการหนึ่งอันภิกษุผู้บำเพ็ญอินทริยสังวรศีล พึงเป็นเหมือนพระจิตตคุตตะเถระผู้อยู่ในถ้ำใหญ่ชื่อกุรันทกะและพระมหามิตตเถระผู้อยู่ในมหาวิหารชื่อโจรกะ เรื่องพระจิตตคุตตะเถระได้ยินว่าในถ้ำใหญ่กุรันทกะได้มีจิตรกรรมเกี่ยวกับเรื่องเสด็จออกทรงผนวดของพระพุทธเจ้าทั้งหลายถึง7พระองค์เป็นสิ่งที่น่าจับใจภิกษุทั้งหลายจำนวนมากพากันเที่ยวจาริกชมเสนาสนะมองเห็นจิตรกรรมแล้วเรียนพระเถระว่าจิตรกรรมเป็นสิ่งที่น่าจับใจมากขอรับพระเถระพูดว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายฉันอยู่ในถ้ำเกินกว่า60 ปีมาแล้วไม่ทราบดอกว่ามีจิตรกรรมหรือไม่มีอาศัยพวกเธอผู้มีตาจึงทราบในวันนี้เดี๋ยวนี้เองได้ยินว่าพระเถระถึงจะอยู่ตลอดกาลละนานเท่านั้นก็ไม่เคยลืมตาขึ้นมองดูถ้ำเลยอันหนึ่งตรงที่ปากถ้ำของพระเถระนั้น ได้มีต้นกากระทิงใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแม้ต้นไม้นั้นพระเถระก็ไม่เคยมองขึ้นดูเลยครั้นเห็นเกสรร่วงลงมาที่พื้นดินตามลำดับปีจึงทราบว่าต้นไม้นั้นบาน ฟังแล้วก็คงจะชื่นใจอย่างยิ่งนะคะว่าบุคคลผู้ปรารถนาจะพ้นจากวัฏทุกข์นั้นท่านมีอินทรียสังวรอย่างยิ่งแม้ในที่อยู่ของท่านเองก็ไม่เคยที่จะเงยหน้าไปเพ่งดูเพื่อให้เป็นนิมิตและอนุพยัญชนะซึ่งจะเป็นปัจจัยแก่อภิชฌาเป็นต้นและเมื่ออินทรียสังวรไม่ดีปาติโมกข์ก็อยู่นานไม่ได้ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วฉะนั้นบุคคลผู้ประณีตเห็นปานนี้เมื่อท่านได้ศึกษาพระพุทธพจน์แล้วท่านก็ประพฤติตามเราฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใสนะคะว่าบุคคลที่จะตรัสรู้ได้นั้นจะต้องมีอินทรียสังวรอันเป็นเหตุให้กุศลจิตเกิดต่อเนื่องยาวนานไม่ใช่มาเจริญกุศลใหม่โดยการตั้งต้นใหม่แล้วแล้วเล่าไม่ว่าจะเป็นไปในสมถะและวิปัสสนาค่ะ พระราชาทรงสดับคุณสมบัติของพระเถระแล้วมีพระราชประสงค์เพื่อจะทรงนมัสการจึงได้ทรงส่งราชบุรุษไปนิมนต์ถึง3 ครั้งครั้นพระเถระไม่มาจึงทรงรับสั่งให้ผูกถันของสตรีผู้มีลูกอ่อนทั้งหลายในบ้านนั้นแล้วประทับตราพระราชลัญจกรไว้ได้มีพระราชโองการว่าทารกทั้งหลายอย่าได้ดื่มน้ำนมตลอดเวลาที่พระเถระยังไม่มา พระเถระจึงได้มาสู่หมู่บ้านใหญ่เพราะความเอ็นดูแก่ทารกทั้งหลายพระราชาทรงทราบแล้วทรงรับสั่งให้พาไปในพระราชวังว่าพนายพวกเธอจงพาพระเถระเข้าไปฉันจักรับศีลครั้นแล้วทรงรับบาตรพระเถระเสด็จตามส่งไปหน่อยหนึ่งแล้วพร้อมด้วยพระราชเทวีทรงนมัสการแล้วเสด็จกลับ พระราชาจะทรงไหว้ก็ช่างพระราชเทวีจะทรงไหว้ก็ช่างพระเถระคงถวายพระพรว่าขอพระมหาราชาจงทรงพระเกษมสำราญเถิด เป็นทำนองนี้ล่วงไปถึง7 วันนี้คือความที่ท่านมีอินทรียสังวรอย่างยิ่งค่ะไม่พิจารณาว่านั้นคือพระราชาหรือพระราชเทวี ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ